สำหรับท่านใดกำลังมีโครงการที่จะปูกระเบื้องนะครับ หรือว่าจ้างช่างเนี่ยมาปูกระเบื้องที่บ้าน แล้วก็ใช้เป็นกระเบื้องแกรนิตโต้แผ่นใหญ่ๆ ขนาดสัก หกสิบคูณหกสิบ ขึ้นไปนะครับ เหมือนลักษณะของผมเนี่ย โดยปกติเลยเราก็จะให้ช่างเนี่ยเขาปูแบบชิดกันนะครับ มากที่สุดเท่าที่จะชิดได้เนาะ เพราะว่ามันจะทำให้ตัวกระเบื้องของเราเนี่ยดูสวยงามนะครับ อย่างตัวอย่างงานของผมที่ผมปูกระเบื้องเองนะครับ จะมีความกว้างร่องเนี่ยที่ผมทำไว้ก็อยู่ประมาณสักสองมิลครับ แล้วก็ความลึกของตัวร่องยาแนวเนี่ยอยู่มาหนึ่งเซนขึ้นไปเลย ดังนั้นนะครับวันนี้ผมก็เลยเลือกใช้เป็นยาแนวจระเข้นะครับ รุ่นเทอร์โบพลัส ตัวนี้เลยนะครับ เพราะว่าสามารถใช้งานลักษณะการปูร่องเล็กนะครับ แล้วก็ปูกระเบื้องแบบชิดกันได้ดี ตัวนี้นะครับ วันนี้ก็เลยจะมาแนะนำวิธีการใช้งานรวมถึงคุณสมบัติของเขานะครับ ว่ามีคุณสมบัติอะไรบ้างนะ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับใครที่กำลังจะปูกระเบื้องหรือว่าจ้างช่างมาปูกระเบื้องให้นะครับ เราสามารถให้เขาเนี่ยใช้ยาแนวตัวนี้ในการ ยาแนวกระเบื้องของเราได้นะครับ มาดูคุณสมบัติของยาแนวเบื้องต้นกันนะครับ สามารถใช้กับร่องยาแนวขนาดเล็กได้นะครับ ศูนย์จุดสอง มิลลิเมตรเนี่ยก็สามารถใช้งานได้นะครับ หลังจากยาแนวไปแล้วนะครับ เราสามารถเปิดใช้งานพื้นที่ได้รวดเร็วเลยนะครับ ประมาณ หก ชั่วโมงเนี่ยสามารถเปิดใช้งานพื้นที่ของเราได้นะครับ ป้องกันพวกตะไคร่น้ำราดำได้นะครับ เริ่มต้นการใช้งานนะครับ ให้เราเตรียมภาชนะที่เราจะใส่ตัวยาแนวของเรามาก่อนนะครับ อาจจะใช้เป็นตัวแกลลอนเก่ามาตัดตูด ออกมาก็ได้นะครับ แล้วก็หาภาชนะที่เราจะใช้ตวงตัวยาแนวกับน้ำนะครับ ผมก็จะเลือกใช้เป็นขวดน้ำตูดขวดน้ำนะครับ แล้วก็ตวงตัวยาแนวเนี่ยเข้าไปจำนวน สาม ส่วน ซึ่งเราก็จะตวงให้เต็มเลยนะครับ เต็มตัว ภาชนะที่เราใช้ในการตวงเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำเนี่ยไปหนึ่งส่วน จากนั้นเราก็คนให้ตัว น้ำแล้วก็ยาแนวของเรานะครับ เข้ากัน ให้เป็นเนื้อเดียวกันนะครับ หลังจากที่เราผสมตัวยาแนวนะครับ ได้จนเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ เข้ากันแล้วแบบนี้เราจะทิ้งไว้ สามถึงห้า นาทีก่อนที่จะนำไปใช้งานนะครับ จะสังเกตเห็นว่าตัวยาแนวที่ผมผสมเนี่ยจะมีลักษณะที่เหลวข้นแบบนี้นะครับ เพราะว่าตัวร่องยาแนวของเราเนี่ยมีขนาดเล็กอีกอย่างเนี่ยเป็นร่องที่มีความลึกด้วย ดังนั้นการผสมเนื้อยาแนวที่มีลักษณะแบบนี้เนี่ยจะช่วยทำให้ตัวเนื้อยาแนวนะครับ เข้าไปในร่องเนี่ยได้เต็มอย่างแน่นอนนะครับ มันจะไม่ได้แค่เฉพาะด้านบนของตัวขอบกระเบื้องนะครับ แต่มันจะไหลลึกลงไปเต็มร่องถึงด้านล่างอย่างแน่นอน การใช้งานตัวยาแนวนะครับ ก็ควรใช้งานให้หมดภายใน ยี่สิบ นาทีหลังจากที่เราผสมตัวยาแนวไปแล้วนะครับ แล้วก็ไม่ควรที่จะเติมน้ำเข้าไปนะครับ ในกรณีที่ตัวยาแนวของเราเนี่ยเริ่มแห้งหรือว่าเซ็ตตัวนะครับ ควรที่จะผสมใช้งานใหม่ คุณสมบัติที่ดีที่ทำให้ผมชอบตัวยาแนวกระเบื้องของจระเข้รุ่นเทอร์โบพลัสตัวนี้นะครับ นั่นก็คือการไหลตัวได้ลึกครับ ทำให้ตัวการยึดเกาะ ของกระเบื้องเนี่ยบริเวณของตัวร่องยาแนวเนี่ยก็ทำได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ มีความทนทานแล้วก็ไม่หลุดร่อนได้ง่ายในอนาคตนะครับ ใช้งานได้ระยะยาวเลย อีกอย่างนะครับ ตัวยาแนวเนี่ยก็แห้งได้เร็วนะครับ เปิด การใช้งานพื้นที่ของเราเนี่ยได้ภายใน หก ชั่วโมงเลยนะครับ หลังจากที่เราใส่ยาแนวไปแล้วนะครับ ภายในสักประมาณไม่เกิน สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเราก็มาเช็ดนะครับ ตัวยาแนวบริเวณขอบๆต่างๆเนี่ยออก ก็จะเห็นว่าตัวยาแนวนะครับ ใน ตัวร่องเนี่ยก็จะเต็มเลยนะครับ ทุกทุกร่องเลยนะครับ ออกมาก็จะดูสวยงามลักษณะแบบนี้นะครับ สุดท้ายนะครับ ท่านใดสนใจในการใช้งานตัวยาแนวจระเข้นะครับ รุ่นเทอร์โบพลัสเนี่ยก็สามารถหาซื้อได้ตามตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางห้างหรือว่าร้านค้าทั่วไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ